เหนื่อยไหมครับ ชูชู
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Teerek channel ด้วยนะครับ กดติดตามตรงนี้นะครับ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek channel ด้วยนะครับ
Where the freaks at?
อ่ะต่อ